คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตาม แนะนำให้นั่งดูเฉยๆนะครับทุกคน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อ เอฟ ซี สายเบ็ดทุกท่าน ใครที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะจ๊ะน้องๆหนูๆทั้งหลาย
สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ อยู่กับโก้ไบโพล่านะฮะ วันนี้ เดือดมาจากคลิปที่แล้วนะ แล้วก็รวมถึงโบนัส bonus time ในช่วงเช้านะครับ ในกลุ่ม ในกลุ่ม bonus time นะครับ มีเกมที่ผมจะเล่นด้วยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวไปจัดกันเลยฮะ สาวถ้ำครับ จากคลิปที่แล้วก็คือมัน มันทำผมไม่เจ็บนะครับ ในคลิปที่ผมรีวิวนะ ผมบอกไว้แล้วว่าผมจะมาเอาคืนนะครับ แต่ว่าไม่รู้เอาคืนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นะ ฝากไว้ด้วย ใครจะเข้ากลุ่มนะครับ ทักมา โอเค ไป เจอกูแน่ วันนี้เราจะมาล่าว่ะ ไปครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ดู ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ไม่ต้องเล่นตามนะฮะ โอเค เบทต่ำสุด สองบาท สิบ บาท อืม เท่าไหร่ดีวะ เบ็ดยี่สิบดีกว่าผมว่าไปเลยฮะ ไม่ต้องรีรอ เคลียร์ bet ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เคลียร์ bet มันให้ลายมันดีก่อนนะครับ ค่อยไปซื้อ free spin นะฮะ เพราะว่า โปรแกรมมันจะจำค่าเดิมอยู่ตอนที่เราเข้ามาเล่นนะครับ หรือผมแนะนำถ้าเพื่อนคนไหนแบบ เออเล่น เล่นยังไงวะ ยังไงวะ เล่นแบบ เล่นแบบไปแล้วนะครับ ซื้อ free spin ไปแล้วให้ออกเข้าใหม่ เหมือนมันไม่แตกแล้วให้ออกเข้าใหม่ ให้โปรแกรมมัน เขาเรียกว่าให้โปรแกรมมัน reset นะครับ แล้วเข้ามาใหม่อะไรแบบนี้นะ หกสิบบาทครับดอกนี้ นะฮะ เหมือนเคลียร์ bet ไปเรื่อยๆ ให้ลายมันนิ่มๆหน่อยนะครับ พกเงินมาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะ เก้าพันห้าร้อย ไม่รวมเศษนะ ผมนับเป็นกลมๆไป ห้าร้อยบาทจัดไป ดอกแรกฮะ โอเค scatter สี่ตัว จัดไปฮะ มา มามึงมา เดี๋ยวมึงรู้เลยนะฮะ สาวถ้ำ โอเค ไหล คูณสี่ครับ เจมาครับ ได้อยู่ครับ วาย โอ้โห เต็มกระดาน สามร้อยแปดสิบสี่ ดอกนี้ เปิดหัวมาก็รวยแล้ว โอ้โห ต่อเนื่องคูณสิบแล้วครับ โด โอ้โห รางวัลก้อนโต แปดร้อยยี่สิบสอง แปดร้อยยี่สิบแปด ว่ะ ได้กำไรแล้วฮะ เหลืออีกแปดรอบ มันใช่ผมอีกไหมนะ อยู่ที่ว่ามันจะ คอมโบให้ผมอีกไหมนะ คูณสิบสอง ขอตัวเล็กๆ เออ แบบนี้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ หนึ่งร้อย ขอตัวถูกๆก็ได้ แต่ขอคอมโบเยอะๆ ไม่มาแล้วว่ะ ไม่มาแล้วว่ะ ให้แค่รอบเดียว โอเคร้อยสี่สิบจัดไปครับสิบหนึ่ง J สอง J สอง J สอง A มาโอ้ยลูกปั้นได้อยู่ครับ โอเคสองร้อยเจ็ดสิบครับ โอ้โหเปิดมาก็ เหมือนมากับโชคว่ะวันนี้ แบบนี้ต้องจัดหนักมันหน่อยแล้วเพื่อนๆ โอเคเหลือสองครั้งครับ หืมไม่แตกในแตกนะ โอเค รางวัลรวม เท่าไหร่วะ พันเจ็ดได้อยู่ครับ ซื้อห้าร้อยได้พันเจ็ดเนโด มาว่ะ วันนี้มาว่ะ โอ้โห bonus time รอบเช้ามาว่ะ โอเคอ่ะเห็นไหมเคลียร์ bet กันก่อนเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ สาวถ้ำ บางคนก็เรียกคนป่านะเกมนี้ผมก็ ผมผมเรียกสาวถ้ำมาตั้งแต่ ผมดูยูทูบเบอร์คนหนึ่งอ่ะเขาเรียกสาวถ้ำผมก็เรียกสาวถ้ำมานะครับ แต่บางบางบางช่องเขาก็เรียกคนป่านะฮะแล้วแต่เราจะเรียกนะ อยู่ค่าย พี จี นะครับ เกมเนี้ย เวลาแตกก็แจกโหดอยู่นะครับ บอกเลย จัดไปมา เคลียร์ bet ขอลายนิ่มๆดิ scatter เห็นโอ้โหขาดตัวเดียวเฮ็ดดิ ขาดตัวเดียวสิบ คิวผมไม่มี Q โอ้โหขาด Q อืม โอ้โห โอเค ไม่มีต่อแล้วฮะ ไหนวะ ไป ไปครับ ไป จัดเลยดีกว่าเพื่อนๆ ไปฮะ อีกห้าร้อย อีกห้าร้อยจัดไป ยิ้มหน่อย เอาไปห้าร้อย ยิ้มอีกที เอาไปอีกห้าร้อย คนละช่อง คนละช่อง โอเค ไอ้เหี้ย กูไม่น่าเล่นเลยเหี้ยเน่าเลยสัส โอ้โห รอบนี้น่าจะโดนว่ะ น่าจะโดนขยี้ว่ะ โอ้โห กำไรอยู่เว้ย ไม่เป็นไร หกรอบ หกรอบ โอ้ยร้อยเก้าสิบสองครับ ดอกนี้ ต่อไหม มีต่อ สองร้อยสี่สิบ เท่าไหร่ วายมา โอ้โห ร้อยสี่สิบสี่ ได้อยู่ครับ รอบนี้ คิดว่าจะไม่ให้ซะแล้ว นะฮะ เหมือนมันใจดีว่ะ bonus time กำไรแล้วครับ ตอนนี้ยังไงก็กำไรแล้วครับ ผมซื้อห้าร้อย ไปไป ขอ ขอเพิ่มหน่อยดิ ขอเพิ่มหน่อยแค่นี้ไม่พอ แค่นี้ไม่พอ เร็วๆ รอบสุดท้ายโอเค ยี่สิบแปดบาท กูก็เอา ตาล่อช่วงนี้ สามสิบสองบาทจัดไปครับ วายมา โอ้โห สามสิบหกบาท น้อยไปหน่อย คูณยี่สิบ เก้าสิบหกบาท รอบสุดท้ายฮะ J Q Q สอง Q สาม ไม่มีฮะ โอเค ถือว่าได้อยู่ครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ได้อยู่ครับ กำไรประมาณ สามร้อยห้าสิบ แคปไปโชว์ในกลุ่มแป๊บหนึ่ง อืมแค่ไปโชว์ในกลุ่มแป๊บนะฮะแบบนี้เราต้องอวดนะครับ bonus time แบบนี้เราต้องอวด เพิ่ม bet ดีเปล่าวะเพื่อน เพิ่ม bet ดี เพิ่ม bet ดีไหมวะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี สาย bet ทุกคน อยากเพิ่ม bet ว่ะ มันมันให้ดีอ่ะ อืม แต่กลัวพอเพิ่ม bet แล้วแม่ง จะเอาผมดิ bet หกบาท สามร้อยไหมลองดูก่อนสามร้อยไหม auto spin ไปก่อนแล้วกันฮะสามสิบที ล้างล้าง ล้างโปรแกรมล้างเมนูมันแป๊บ ล้างระบบมันนิดนึงโอ้โหคุณโอ้โห ขนาด auto spin โอ้โหมันแจกดีว่ะ โอ้โหไม่น่าชม แจกดีทีเดียวโอเค ได้อยู่ครับลูกปั้นเยอะมากนี่นี่ขนาดไม่ได้เข้า big win ไม่ได้เข้าซื้อ free spin นะ ไม่ได้เข้าซื้อ free spin มันก็ให้นะดู แบบนี้ต้องจัดแล้วว่ะ โอเคสิบแปดทีไป ให้ให้กูแค่นี้เหรอ กูขออีกได้ปะ ขออีกหน่อยดิ โอ้ ให้ทีหยุมหยิมหยุมหยิมแล้วว่ะ ขออีกหน่อยขอเข้าขอเข้าฟรีแบบไม่ต้องซื้อก็ได้ โอเคก็มายากเย็นอยู่เหมือนกันนะ ถ้าถามว่ารอ scatter เนี่ยหมุน bet ธรรมดารอ scatter เนี่ยก็นานๆทีจะมานะมาไม่ครบนะมาทีละ สามทีละสองนะครับขาดไปตัวหนึ่ง โอเคเพิ่ม bet เดี๋ยวผมจัดเลย ยี่สิบบาท โอ้เสียวว่ะ ไป เพื่อนๆพันหนึ่งว่ะกำไรที่ได้มาเมื่อกี้ จัดไปเลยฮะพันหนึ่งนะครับ ไป ไป มาดิ ว่าวไปดอกแรกฮะ โอ้โหเต็มกระดานดอกนี้หกสิบแปดแต่คูณเราน้อยอยู่โอ้โหไม่มี combo ให้อ่ะแล้ว combo ให้คูณมันจะเพิ่มผมชอบแบบแรกๆ combo เยอะๆก่อนแล้วแบบไป หลังๆตัวอะไรออกมาก็ได้อ่ะได้ดันมันได้เงินอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห เละเทะฮะตานี้ ตานี้บอกเลยเละเทะมากๆนะครับ กูซื้อพันหนึ่งไอสัตว์ กูซื้อห้าร้อยแตกให้กูกูซื้อพันหนึ่งให้กูหกสิบแปดบาท ไอ้เหี้ย ร้อนว่ะไอสัตว์เริ่มร้อนแล้วว่ะ โอเค เบ็ดสี่สิบดูดิ ไปฮะ ซื้อ free spin สองพันไหม ไปพันหนึ่งก่อนแล้วกันเพื่อนๆ ขอลองอีกทีหนึ่งแล้วกันพันหนึ่งนะ ดูดิ ว่าจะยังไงสิบรอบจัดไป โอเคไปฮะ ว้าว มาไม่มา ก็มาดิ มาดิครับ เออยี่สิบหกบาท กูก็เอา มาดิ หกรอบ มาดิ โอเค Y มา ขอ K เชื่อม ไม่มี K เชื่อม K สอง K K หนึ่ง K สอง โอเค K มา สิบสาม สิบสาม J J โอเค สิบสามมา J ก็มาครับ ได้อยู่หรอกนี้นะ โอ้ scatter ขาดตัวเดียวอ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ครับเมื่อกี้ ขอเพิ่มอีกนะครับ ซื้อไปพันหนึ่งอะไรวะ อะไรวะ โอ้โห เน็ต เย็ดโด กูหัวร้อนกับเกมแล้วกูต้องมาหัวร้อนกับเน็ตอีก ไอ้เหี้ย อ่ะ โอเค ซื้อพันได้กลับมาสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ยังดีที่ ดีกว่ารอบเมื่อกี้นะ จัดแม่งสองพันเลยไป มา มามึงมา อีสาวถ้ำมา วันนี้ไม่มึงก็กูแล้วแหละนะ ไปครับ สองพัน โอเค เจมา เอมาอยู่ มีลูกสิบต่อ ไม่มีแล้ว โอเค วายเชื่อมมาครับ ดอกนี้สามร้อยเก้าสิบหก เจมา ขอคิวหนึ่ง โอ้โห ขอคิว แต่เจมานะครับ ห้าร้อยกว่าแล้วอยู่ เคมา สิบสาม โอเค สิบสามมานะครับ เจ เจ โอ้โห คิวมาอยู่ ขอเจ สอง อื้อหือ มาดิ เอาดิ เงินรางวัลรวมกู โอ้โห เน็ต เค หมดแล้ว เปลี่ยนเป็น เค ว่ะ เค สามไม่มา โอเค โอ้โห เน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะ มันหมุนนานว่ะ แล้วมันอารมณ์เสียว่ะ พอมันหมุนแบบเนี้ย ไป ว้าวยาวเลยฮะ ไป โอเค มาอยู่ขอรูปปั้นดีๆหน่อยดิ สองพัน ให้กูมาสองร้อย โอ้ยพันห้า เออ เงินรางวัลรวมพันห้า ไม่ใช่สองร้อยนะ รอบสุดท้ายอ่ะ สองร้อยนี่พันห้า ก็ขาดทุนอยู่อ่ะ เหลือตังค์เท่าเดิมแล้วว่ะ เก้าพัน ขาดทุนอยู่ห้าร้อยว่ะ อืม เอาวะ สองพันสักทีก่อนไป มา ผมซื้อเริ่มซื้อหนักแล้วนะ ไม่ไหวแล้วว่ะ โอเค ก็มาเลย ไปฮะ รอบนี้ขอกำไรหน่อยเว้ย ขอทุนคืนหน่อยเว้ย ขอกำไรหน่อยนิดหน่อยก็ได้ คูณสี่แล้วครับ โอเค น่าจะโดนว่ะเพื่อนๆ ไอ้เหี้ยเงียบ เงียบเหี้ยๆเลย โอเค มาอยู่ สองร้อยสี่สิบ โอเค ต่อฮะ เจน โอ้โห น่าจะโดนหนักกว่ารอบเมื่อกี้ว่ะ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ของขึ้นแล้วว่ะ อะไรมันจะขนาดนี้วะ โอ้โห กูซื้อ สองพัน ให้กู สองร้อยห้าสิบหก บาทอีกแล้ว อื้อหือ อะไรวะ เคลียร์เบ็ดแป๊บนึงแล้วกัน เพื่อนๆ เน็ตมันช้าด้วย โอ้โห กูร้อนไปใหญ่ทีนี้ ร้อนไปใหญ่ทีนี้ ไอสัตว์เอ้ย หมุน หมุนยาวเลยว่ะ อื้อหือ หนึ่งพันแล้วกันเพื่อนๆ ถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวผมจัดหนักแม่งเลย หมดหน้าตักนะครับ มีเท่าไหร่เราใส่ให้หมด โอเค อื้อหือ วาย เชื่อมให้หน่อย เชื่อมอะไรก็ได้ เออ แบบนี้แหละ ได้อยู่ ขอ เออ สิบมา รูปปั้น รูปปั้นแดง อื้อหือ เจ็ดรอบว่ะ คูณสิบเค โอเค สวย รูปปั้นมา รูปปั้นสีม่วง โอ้โห ไม่มาเลย สี่ร้อยแปดสิบ รางวัลก้อนโตครับผม ไปฮะ เฮ้ย ขอหน่อยเถอะ โอ้โห อ้ยา เละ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  อื้อหือ โอ้โห ถามจริง โอ้โห ถามจริงๆ หกร้อย ขาดทุนเละเลยว่ะ เหลือเท่าไหร่แล้ววะ โอ้โห เหลือหกพัน เหลือหกพันว่ะ ไป สามพันไป ไม่มึงก็กู ตอนนี้กูบอกเลยมา ไอสัตว์ หัวร้อนแล้ว เรียมา แถมมา แถมมา แถมให้หน่อยดิ ไม่แถมไม่เป็นไร ขอแตกเยอะๆแล้วกัน สามพันนะครับ ไปเลย โอเค อย่าไปรอช้า ไปครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยน้องๆเหี้ย เน็ต โอ้โห เมียกูแอบตัดสายเน็ตเปล่าวะ ไอ้เหี้ย โอ้โหแบบ โอเคหลุดเดี๋ยวมาเจอกันตอนเดี๋ยวผมเข้าใหม่มาเจอกันตอน ตอนเข้าเกมโอ้โอเค มาฮะ เฮียเมื่อกี้หลุดไปนะโอเคกลับมาแล้วนะครับแปดรอบขอหนักๆแล้วกันหลุดเผื่อมันจะมีอะไรดีบงบักบักหลุดไปนะครับกลับมาแจกกูหน่อยเออ โอ้โหดีว่ะโอ้ยจะจ่ายแบบนี้ขอให้หลุดบ่อยๆ เอาไปเลยเดี๋ยวหลุดอีกทีนึงก็ได้ แต่กลับมาแล้วมึงก็เอาให้กูแบบนี้โอ้ยพันสองเจ็ดเคอุ้ยสามร้อยหกสิบ คูณสิบหกเหลือแปดรอบเหลือแปดรอบ คูณสิบหกแล้วครับเหลือแปดรอบ โอ้โหสามพันห้าครับดอกนี้ แคปก่อนแคปก่อนแคปไปอวดก่อน ไอ้เหี้ยถ้าหลุดแบบนี้หลุดแล้วกลับมาแบบนี้นะมึงหลุดไปเลยกูเล่นเกมอะไรมึงหลุดไปเลย ยี่หรือมันเป็นบั๊กวะ ไม่รู้นะผมผมเดา <laughs> ไปคิดเอาเองแล้วกัน ปาดิอุ้ยไม่ให้กูไม่เอาสามพันห้ากูเอาอีกกูเอาอีกเออสามร้อยแปดสิบสี่คูณสิบแปดไปโอ้ยสามหกร้อยกว่าบาทครับคูณยี่สิบแล้วขอเน้นๆหน่อย ขอเน้นๆ ขอเน้นๆอีหนู เฮ้ย อย่างเงียบเออสองร้อยสี่สิบ ไม่คอมโบแล้วว่ะสองรอบสุดท้ายว่ะขอหน่อยขอเพิ่มขอแบบทีเดียวได้เลิกเลยอ่ะ เก้าร้อยกว่าบาทมาแล้วครับ โอ้โหเก้าร้อยยี่สิบสี่ครับมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวแพงอุ้ยตัวแพงสี่พันสามร้อยสี่พันสามร้อยไอ้เหี้ยแตกเป็นหมื่น โอ้โหซื้อสามพันคุ้มว่ะ สามร้อยหกสิบ อุ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะเพื่อนๆ โอ้โหเงินรางวัล เมกะ เมกะ อุ้ยสามพันกว่าแล้ว โหดูเงินไหลดิ ดูเงินไหลดิเงินรางวัล super mega หกพันสองร้อย เอเคเลิกครับเพื่อนๆเลิกบอกเลยเลิก โอเคเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับดีลนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยไอ้เหี้ยโอ้ยเท่ากับว่าเงินผมมีหมื่นห้านะผมเอ่อเอาทุนมาเก้าพันห้า กำไรเหนาะเหนาะฮะเลิกครับขอบคุณทุกคนครับคลิปนี้ นะฮะฝาก subscribe ด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามซื้อแบบแบบผมนะ ทุนน้อยซื้อน้อยไปแคปก่อนเดี๋ยวค่อยแคปดีกว่าไป โอเคฝากติดตามช่องด้วยนะครับโป้ไบโพล่านะครับใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time แบบนี้นะไอ้ช่วงเวลา bonus time มันมันได้จริงๆว่ะ ไอ้เหี้ยมันได้จริงๆว่ะ มันมีสองเกมนะเพื่อนๆช่วงเวลา bonus time ตอนเช้าอ่ะ เนี่ย เนี่ย สิบโมงเนี่ยเก้าโมงเนี่ย โอเคเพื่อนขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้า ไปก่อนครับคลิปนี้ เฮงๆรวยๆปาจิโกะ เจอกันครับสวัสดีครับ
Wiggle, wiggle.
Like.
Wiggle, wiggle.